ลุงศักดิ์เอาไหม โอเค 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 เออ
10 บาท
ฮะ ไหนดู โอ้ย น่ากินจังเลย อันนี้อะไรอ่ะลูก เขียนชื่อ อ๋อ เอ้ย ร่วงแล้ว เอามานี่ อันนี้จิ้ม อันนี้จิ้ม
ทำไมถ่ายนานจัง
หืม
ถ่ายนานจัง แม่จังใช่ไหม เดี๋ยวเราจะชน แม่ก็ถ่ายพอแล้ว เผื่อแม่เผื่อ
หืม
เผื่อ
ให้แล้วลูก พอแล้ว